สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราพักจากเรื่องของแบบอีลอน มัสก์หรือว่าเรื่องราวของการเมืองโลกเนี่ยมาดูที่วิทยาการของโลกใบนี้กันดีกว่านะครับ ถ้าพูดกันถึงแบบสัตว์ประหลาดในหนังที่เรานึกออกเนี่ยช่วงปีที่ผ่านมานี้เองเนี่ยก็มีเวนอมมาถูกไหมเวนอมเนี่ยก็เป็นสัตว์ประหลาดประเภท symbiote นะครับที่จะเป็นเหมือนเมือกๆเนี่ยแล้วก็เข้าไปสิงผู้คนได้ถูกไหมที่นี้เองอ่ะเราแบบนึกภาพเวนอมออกมาแล้วเราก็คงจะนึกภาพมันได้แต่ในการ์ตูนนะอะไรที่จะเป็นเมือกดำๆและเข้าไปเข้าสิงคนได้วะมันจะไปมีจริงในโลกแห่งความจริงได้ยังไงแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับจะได้คิดค้นบางสิ่งบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกับ symbiote มากๆออกมานะครับผมโดยเจ้าสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้เองเนี่ยถูกสร้างมาโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงนะครับผมซึ่งจะใช้หุ่นยนต์แม่เหล็กครับที่ชื่อว่ากูบอทเนี่ยมีลักษณะเป็นเมือกเมือกดำๆคล้าย symbiote เลยแล้วมันสามารถขยับได้แล้วก็สามารถไปช่วยมนุษย์ได้ด้วยนะครับแล้ว symbiote ในโลกความจริงหรือว่ากูบอทเนี่ยมันทำมาเพื่ออะไรกันนะครับผมมีคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะตามคลิปนี้เลยนะเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนเมือกเมือกดำๆแล้วมันก็ขยับได้ด้วยครับลักษณะเนี่ยเหมือน symbiote เลยนะเป็นเหมือน slime เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันคือหุ่นยนต์แม่เหล็กนะครับซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆนะครับแล้วเพื่ออะไรกันล่ะเราลองมาสังเกตอย่างแรกเลยคือเห็นไหมเราสามารถสั่งมันเนี่ยให้เดินไปนู่นไปนี่หรือว่าสั่งมันให้ไปดูดของต่างๆหรือว่าเดินไปตามเส้นทางที่มันไม่ได้เป็นเส้นตรงได้แบบคดเคี้ยวเลี้ยวรถเนี่ยมันก็สามารถเดินผ่านไปได้หรือแม้กระทั่งจับสิ่งของเล็กๆเช่นเส้นลวดแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถนำมาผูกเข้าด้วยกันได้นะครับนี่แหละคือประโยชน์ของหุ่นยนต์อันนี้นะครับผมด้วยความที่ว่ามันสามารถเข้าไปยังพื้นที่ที่มันเล็กมากๆหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เส้นตรงเนี้ยเราสามารถเอามาใช้รักษามนุษย์ได้นะครับแล้วจะเอามารักษายังไงล่ะเรามาดูส่วนประกอบของหุ่นยนต์กูบอทนี้กันก่อนละกันนะครับผมเจ้าหุ่นยนต์กูบอทนี้นะครับผมถูกสร้างมาเป็นส่วนผสมระหว่างแม่เหล็กโอไดเมียมที่แข็งแกร่งเนี่ยนะครับผมเข้ากับสารบอแรกแล้วก็ประกอบด้วยเรซินโพลีไวนิลแอลกอฮอล์เข้าไปด้วยนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีซิลิคอนด้วยผลลัพธ์ที่ได้มาก็จะเป็นเหมือนเมือกๆอย่างเงี้ยนั่นแหละครับแล้วมันเอามาทำงานยังไงก็คือมันสามารถเข้าไปยังร่างกายมนุษย์ได้ถูกไหมเพราะว่ามันสามารถแบบกระดึบกระดึบเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดอะไรเลยนะครับก็ค่อยๆกระดึบเข้าไปแล้วทีเนี้ยเราอาจจะสามารถให้มันดูดสิ่งแปลกปลอมที่มนุษย์เผลอกินลงไปเนี่ยดูดออกมาได้สามารถนำสิ่งที่ไม่ต้องการออกมาได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดหรืออะไรก็ลดขั้นตอนการผ่าตัดแล้วก็ลดอันตรายไปด้วยนะครับและจากการทดสอบนี้นะครับผมก็ได้มีการทดสอบเอาก้อนแบตเตอรี่ออกมาจากท้องมนุษย์จำลองด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและจากการเปิดตัวของมันเนี่ยหลายๆคนก็แบบแทบจะไม่เชื่อเลยนะเพราะตอนมันเปิดตัวเนี่ยมันเปิดตัวมาในวันที่1เมษายนปีที่ผ่านมานี้คนก็คิดว่าต้องเป็น April Fool Day แน่ๆแต่ปรากฏออกมาแล้วจริงๆนี่ไม่ใช่เรื่องราว April Fool Day ครับแต่นี่เป็นหนึ่งในความสำเร็จของวิทยาการ ในแง่มุมของการแพทย์จริงๆเลยนะครับผมแล้วถ้ามันสามารถเอามาใช้ได้จริงๆเนี่ยมันก็จะสามารถปรับไปใช้ในเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะมันจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนแปลงวงการการแพทย์ในบางส่วนไปเลยจากหลายๆเคสที่ต้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะไม่ต้องผ่าตัดอีกต่อไปแล้วนะครับมันอาจจะเปลี่ยนวงการการแพทย์ปฏิวัติวงการการแพทย์ไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเรื่องราวนี้ยังคงเป็นอะไรที่ใหม่มากๆอยู่เราต้องรอการทดสอบรอการทดลองอีกมากนะครับแต่ก็นับได้ว่าเป็นก้าวแรกสู่หนึ่งในเทคโนโลยีใหม่ของมนุษย์ละกันนะครับผมที่จะสามารถช่วยชีวิตมนุษย์นับล้านได้ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมพอมาดูอย่างนี้เนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าเวทมนต์เนี่ยมันก็คือวิทยาศาสตร์ในอนาคตนั่นแหละเพราะว่าหากเราลองคิดดูเนี่ยถ้าเราเห็นสิ่งแบบนี้ในยุคอดีตหลายๆคนคงคิดว่าต้องเป็นปีศาจแน่ๆหรือว่าแบบวิทยาการหลายๆอย่างในปัจจุบันอย่างเงี้ย FaceTime อย่างเงี้ยโอ้กระจกวิเศษช่วยทำให้ข้าได้คุยกับคนนั้นทีเรียกได้ว่ามันก็มีความเป็นเวทมนต์อยู่เหมือนกันนะครับยิ่งผมอ่านเรื่องแบบนี้เนี่ยผมก็ยิ่งรู้สึกทึ่งกับเทคโนโลยีของโลกเป็นอย่างมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าเทคโนโลยีไหนเป็นเทคโนโลยีโปรดของท่านก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ